วันนี้หลังจากเสร็จงานมันกินก๋วยเตี๋ยวนะครับวันนี้ยังมี feel กินก๋วยเตี๋ยวแบบว่าริมทางน่ารักน่ารัก อันนี้สั่งไปแล้วเดี๋ยวเราไปรอไปรอชมกันว่าพี่ดิวจะกินอะไร
ว้าวน่ากิน
วิพี่เขา ขอบคุณครับ
นี่ขอบคุณครับ
นี่พี่ชื่ออะไรเนี่ย
พี่ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรเอ่ย
พูดไทยได้ไหม
อ๋อ
พูดไม่ได้อ๋อ
พี่เขาพูดไม่ได้
อ๋อพี่เขาพูดไม่ได้ น่ารักมากเห็นล้างจานอยู่ข้างหลัง แล้วแบบว่าตอนตอนที่ดิวอยู่มสามนะดิวก็เป็นพนักงานล้างจานเหมือนกันทุกคนเนี่ยพี่เขาสู้ชีวิตมากเลย แต่พีคตรงที่พี่เขาพูดไม่ได้
พูดไม่ได้ใช่
ทุกคนเห็นคนนี้ไหมครับ พูดได้ไหม พูดได้ไหมพูดได้ไหม พูดไม่ได้ พูดไม่ได้ พูดไม่ได้เลย <laughs> มาจากไหน ฟังได้ไหม ได้ยินไหม แต่พูดไม่ได้ พี่เขาเป็นพี่เขาเป็นพนักงานล้างจานนะครับซึ่งตอนมสามดิวก็ล้างจานเหมือนกันจุดเริ่มต้นของดิวล้างจาน เป็น พนักงานล้างจานที่ร้านนี้ อ๋อล้างจานแล้วเอาจานไป <laughs> เออ เคยได้ทิปไหม เคยได้เคยได้ทิปไหมทิปแบบเงินเงินเนี่ยเคยได้เคยได้ทิปไหม ไม่เคยไม่เคยได้ไม่เคยได้ ขอ <laughs> เป็นกำลังใจให้พี่สามอ่ะวันนี้ให้กำลังใจพี่สาม เคยได้มากสุดเท่าไหร่ เคยได้แบบเยอะๆไหมเคยเห็นเงินเยอะๆไหม เงินแบบเยอะๆแบบเนี้ย <laughs> ถ้าถ้าวันนี้ให้อันเนี้ยเท่าไหร่เท่าไหร่ให้หมื่นหนึ่งเท่าไหร่ ดีใจไหมดีใจไหม ดีใจไหม เก็บต้องเก็บไว้นะ ได้ยินไหม ได้ยินไหม
อ๋อเขาอ่านปากเอาดิว
อ่านปาก
ใช่พี่เขาอ่านปาก
อ๋ออ๋ออ่านปากอ่านปากผมเอา
อืม
หูก็ไม่ได้ยิน
เขาอ่านปากเอา
พี่เขาก็ไม่ได้ยิน เป็นกำลังใจ เอาไปใช้อะไรจะเอาไปใช้อะไรไปซื้ออะไร จะเอาไปซื้ออะไรลองนับดิ เยอะไหมเยอะไหมอ่ะเยอะก่อนหน่อย สู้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  สู้สู้ สู้สู้อย่างงี้สู้สู้
เอ อ สู้ๆครับ
อย่างงี้ สองนิ้วเออ
เออ
ฝากกดติดตาม
เยี่ยม
เอ
เออ
อ ดีใจนี่ล้างจานต่อใช่ไหม เก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์เก็บตังค์ เออ พี่เขาเป็นคนสู้ชีวิตคนหนึ่งนะครับก็น่าสนับสนุนนะทุกคนพี่เขาพูดไม่ได้แต่เขาก็ทำงานเนาะทำงาน วันนี้วันนี้ผมมาเป็นกำลังใจให้ เออ
อืม
ดีใจ
คร
โอัเค
บ
สู้ๆรักมากๆเอ้ยเดี๋ยวอะไรนะครับรักมากๆรักมากๆเออ
มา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 
ขอบคุณครับ
ครับ
เฮ้ยพี่เขาน่ารักมากเลยอ่ะ วันนี้ก็ให้กำลังใจแล้วนะครับบ๊ายบาย